เบิ่งดูครับพี่น้องพ่อใหญ่ศักดิ์ได้เห็ดมาแตนาครับ บ่าวหนองบัวบ่ได้ออกไปเก็บ เอ้ยเห็ดตะไคร้บักหลายพี่น้อง เสียดายบ่ได้ไป เพราะว่าก็บ่มีโทรศัพท์เลยบ่ได้ถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้อง พ่อใหญ่ศักดิ์ใช้โทรศัพท์บ่เป็น <laughs> เสียดายพี่น้องบ่ได้ออกไปถ่ายเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ออกอยู่นาครับ มื้ออื่นสิไปลองส่องเบิ่งอยู่ครับ สิเหลือบ่ อันนี้มันเห็ดเฟียงดอกครับนี่เห็ดเฟียง อันนี้เห็ดตะไคร้เห็ดนาขาวครับ เขียวๆนี่โอ้ย เสียดายบ่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศ มันจุ่มๆอยู่เพียออกอยู่นาครับเห็ดอยู่นาเด้อครับพี่น้องเห็ดอยู่นา เห็ดอยู่โคกนาครับ เสียดายเลย จุ่มๆ มื้ออื่นสิไปลองเบิ่งครับมื้ออื่น
เอา ว่าน่ะมันเฒ่า ว่าน่ะ
เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่ง
เออเพิ่นน่ะโอ้ได้ตัวนี้แหม โอ้เฮ็ดไข่กันเว้ย
อ๋อกินได้อยู่ติดอกเหลืองนี่
น่าเอาคือกันเนอะเฮ็ดหยังเฮ็ดค่าได้บ่เพิ่นน่ะมันเฒ่าวะในอยู่พูต้นหังอยู่บางเดือน
บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อครับออกอยู่กลางโพนเลยบาดนี้ ตะไคร้ครับเขียวลื่นตื้อเลยพี่เยี่ยมอีกแล้วพี่น้องรอใหญ่ครับ ข้างล่างมันเห็ดตินะขาวๆ เห็ดตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีทักทายครับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง อยู่ป่าเห็ดอยู่นาครับมื้อนี้ ออกมาตามรอยพระศักดิ์ครับหมู่บ้านพระศักดิ์ได้เห็ดไปหลาย มื้อนี้ตอนเช้าบ่าวหนองบัวก็เลยออกมานาครับ ออกมาเลาะเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิยังออกบ่ <laughs> พ่อก็เอาไปแล้ว ว่านพอได้เห็ดไข่หลายครับเทิงดอกบานดอกจูมไป เห็ดหน้าขาวเนี่ย เพราะว่ามันออกอยู่หม่องที่บ่เคยออกเทื่อ คนบ่เข้าวันนี้เทิงเน่าทิ่มไปกันตั้งหลายบ่มีคนเห็นครับ มันได้ออกมาเบิ่งครับพี่น้อง จักสิคือบ่คือครับเพราะว่ามัน ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับดินแห้งเติบแล้ว นี่ก็สิออกมาเบิ่งครับพี่น้องส่องเบิ่ง คือความคิดบ่ <laughs> คิดว่ามันยังสิยังเหลือมันสิเหลือบ่พี่น้อง ให้ครับรอลุ้นติดตามกันครับ นี่ครับพี่น้อง งานอีหลีครับ ตะไคร้ครับ โอ้ตรงนี้ไม่เคยออกเลยครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง โอ้ยยังกินเว้ย มาตรงนี้ครับพี่น้องใหม่ นี่ครับ อยู่ใต้ใบไผ่ครับ อยู่ใต้ใบไผ่ เขียวลืมตือเลยบาดนี้ ตะไคร้ครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ นำกันครับ โอ้ นี่ผักเนาะ โอ้ ย่างเขียวเลย เขียวดีขนาด ครับ นี่ สวยเลยดอกนี้ หอมเลยครับ <laughs> หอมเลยพี่น้อง หอมเลยบาดนี้ เอาครับ หาเห็ดไปนำกันครับพี่น้อง เขียวลื่นตื้อครับ นี่ครับ ใต้ใบไม้นี่ครับพี่น้อง พู้นนะ มันบ่เคยออก มาออกเห็ดตะไคร้แบบนี้ โอ้โห สวยงามครับ กี่แก้ว นี่ครับพี่น้อง เล็ดลอดสายตาของน้าไปได้จั่งใดนี่ น้ามาเก็บไปก่อนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เสียดาย ได้หลายเติบอยู่ครับ เพิ่นได้หลายเติบอยู่ จุ่มสวยๆ ครับ พู้นน่ะ ตะไคร้ครับพี่น้อง น้าได้หลายเติบ เห็นตะไคร้ เห็นหน้าขาว เรามาแต่ก่อน <laughs> หากินดีเลย น้าก็ได้ ครับ ผลงานกำลังสิแน่นกะต่า สิได้เติมอีกบ่พี่น้อง เพราะว่าโซนทางล่างนี่น่าหาแล้วครับ ครับ เห็ดหยังนี่ เห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดขาวพี่น้อง อ๋อ เห็ดขาวครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้อง ดอกหนึ่ง หน้าขาว เห็ดปวกออกทะลุทะเลคือจั่งเขาเจ้าแหน่ ป่าหน่อไม้แบบนี้ หาเบิ่งเห็ดนะปาด
เอา ว่าน่ะมันเฒ่า คือสูงหรอวะเอาได้ตัวนี้
เห็ดหน้าดอกเนืองกินได้บ่เนี่ย
กินได้อยู่
เพิ่นเฮ็ดหยัง
มันเฒ่าวะ
เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่ง
เออเพิ่นโอ้ได้ตัวนี้แหม โอ้เฮ็ดไข่กันเว้ย
อ๋อกินได้อยู่ติดอกเนืองนี่
น่าเอากันเนอะเฮ็ดหยังเฮ็ดค่าได้บ่เพิ่นน่ะมันเฒ่าวะได้อยู่พูต้นหั่งอยู่บางเดือน
เอ้าเมื่อวานนี้พอได้อยู่นั่นไหม
ฮะ
มองแล้วละต้นพิมานพักสามไหม
เจ้
เพิ่นได้หลายเติบอยู่เพิ่นเลยก็เลยออกมาเบิ่งหั่น มองแล้วละไถปลูกหญ้านะใจๆนะ
ได้วันเนี่ย
ครับเห็ดตะไคร้ทั้งเฒ่าทั้งหยังทิ่มบักหลาย้
โอ
บ่เคยเกิดน่าหลาย
มันหน้าไปตัดมันนั่นไปตัดที่มอง นั่นมันต้นหั่งเกิดที่กันไม่ได้หันเท่าห้าหกดอกไม่แต่คอถวยเนาะ ตัดหันบ่เคยได้เกลือเนาะ
ครับ
แต่ว่านี่ได้3-4 ดอกนั่นชั่วเท่า
จังขาวๆ เห็ดตะไคร้ตัวนี้
แม่นปะ
แม่นครับ
เกิดดีอยู่ดิโอ้ได้แก้วนี่เว้ย โอ้ตัวนี้มันนั่นน่ะ โอ้มองโกข้างกันตีอ๊อบ
ครับ
หน้าเคยได้อยู่หันอยู่
อีพ่อ
หมู่บ้านก็ได้
ไปรอหาเห็ดขาววันเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้ เห็ดตะไคร้ครับ
หน้าเขามันเผาวะ
โอ้ได้สองอยู่ตัวนี้
โอ้นั่นแล้วมันรอดตาเนาะหน้ามันหนีบ่เห็น
<laughs> น่าได้แกงว่าไงตัวนี้ ถึงหาหน่อไม้ครับ
น้องตัวก็หลายๆ
สิหาหน่อไม้พุ่นละต่อ
ฮะ
หาเห็ดแล้วก็สิหาหน่อไม้อยู่
แล้วเราจวดหลายอยู่นะมื้อนี้
ครับเห็นหน่อใหญ่ๆหลายหน่ออยู่ไหม
แจกอยู่
เห็ดก็คือสีได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง หน้าได้หลายครับหน้ามากก่อน ถ้ามันหน้าสิบ่มา เราก็หาเห็ดดีกันบ้านมานอนฝ่ออพุ่นละหน้าก็ได้ <laughs> บ้านเราสิบ่มา อุปกรณ์เราก็ได้เป็นกระตาครับกระตาประมาณนี้แหละ ถามเพิ่นแล้วว่ากินได้ เห็ดดอกสีเหลืองครับ เห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่เด้อครับ ตะไคร้เห็ดนาขาวนี่เห็ดตะไคร้ครับ นี่ก็เห็ดตะไคร้ครับ ตะไคร้ ตะไคร้สีเขียว ตะไคร้ตะไคร้ จุ่มหนึ่งครับโอ้ ก็ได้ปนอยู่พี่น้องถือว่าบ่ได้หลายก็ได้ หน้าผมมากก็ห่วยผมว่ามันสองคนอยู่เต็มกระตาพุ่นแล้ว มันโกกบ่ใหญ่ครับ โกกบ่ใหญ่โกกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง โกกน้อยๆหนึ่งย่างข้าเดียวก็เบิดแล้วสุดแล้ว แต่ว่าผมสิหาหน่อไม้ต่อครับบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดก็เอาหน่อไม้แล้วครับพี่น้องหน่อไม้หน่อโจด ส่งเห็นหน่อใหญ่หลายหน่ออยู่ หาพอได้ต้มหน่อยก่อน หน่อโจด หักนอโจดกันครับพี่น้อง แดงๆครึ่งๆ กำลังพอดีแซ่บๆนี่แหละ รุ่นนี้ หลายเติบแล้วนะครับ มันจะต้มครับเข้าบ้าน หิวน้ำ เที่ยวไปก่อนนักพี่น้องนัก เขาปลาต่อก่อน พอได้หักอยู่ครับพี่น้อง พอกินแซ่บๆครับ โอ้นอนนี่นอนใหญ่ครับ หายากครับซุ่มนี่ พรีเมียมพี่น้องรุ่นนี้ เกรดพรีเมียมเกรดใหญ่ครับ ว่ามันเลียวเห็นเห็ดตะไคร้แล้วพี่น้อง เห็นปะ เอ้ยแม่นดี ออกอยู่ในป่านนี้คนก็บ่เห็นแล้วพี่ห้อยมันเน่า ห้อยมันเน่า ออกมาออกอยู่ในให้เนาะ คือมีหน่อยแท้ เฮ้ย มีหน่อยแท้มีหน่อยแท้บ่มีอีกนะบ่ เนาะมันพ่อเห็นตะไคร่หลงโคกหลงป่าอีกแล้วบ่ครับ โอ้โหมันเกิดอยู่ไหนแท้ งานอีหลี แสดงว่าเห็ดมันออกทั่วป่าเลยครับตอนนี้ ดูที่ว่าคนเห็นหม่องไหน หน้าก็เห็นอยู่หม่องบ่เคยออกพ่อก็เห็นอยู่หม่องบ่เคยออกครับพุ่นน่ะเนาะ เฒ่าแล้ว โอ้ พุ่นน่ะโอ้ย หอยมากินมันตัวนี้ พ่ออีกบ่ ตะไคร่ด้วยครับนี่ โอ้ พรีเมียมมากครับ ไง บูฮูยสามนอแกงอิ่มครับรุ่นนี้ เยี่ยมอีกแล้วพี่น้องนอใหญ่ครับ ข้างล่างมันเห็ดจีนะขาวๆ เห็ดตัวนี้ พอมันพอของดีครับพี่น้องน้ำเบิ้งครับว่ามันหยังเลี้ยวไปเขา อุ้ยเห็ดตะไคร่เด้อเขาเป็นเห็ดตะไคร่เด้อ ขึ้นอยู่กลางโพ้นเลยครับบ่เคยเขามากเทียครับซื้อนี่อุ้ยสามดอกบาน เฮ้ย บ่เคยเขามาจากเทีย คุณพี่น้องคุณนะคุณนะคุณนะ3 4ครับ บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อครับออกอยู่กลางโพ้นเลยบาดนี้ ตะไคร้ครับเขียวลื่นตื้อเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย กระตากบ่ได้มาหาหน่อไม้ครับบนเข้ามาทางนี้ เบิ่งเอาครับพี่น้องอุ้ย งามแต่ ตะไคร้ออกทั่วหน้าเลยครับตอนนี้ เบิ่งพี่น้องห้อยมันแก่บ่มีคนมาเห็น เฮ้ย เอาเป็นเสียไว้นี่แหละ จีน้อยก็มีครับนี่ น้อยก็มีพี่น้อง โอ้ ได้งามเลยครับ 1 2 3 4 5 6 6ดอกครับทีเดียวครับหมานครับหมานเห็ดตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ล้วนๆครับพี่ เดี๋ยว เฮ้ยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดตะไคร้ออกจุ่มกันปานนี้จ้ะโอ้มีฮอดลูกมันตัวนั้น มีฮอดลูกมันพี่น้อง ลูกมันก็มีนี่ เอ๊ะนี่กำลังงามนี่ กำลังงามครับกำลังงาม นี่ครับลูกเพิ่นกำลังขึ้นอีก บายออกมาอีกบ่เหรอ ผมไปก่อนพี่น้องบายออกมาอีกครับ2 จีครับเนี่ย2 จี โอ้ พ่อแจ้วเลยครับหมู่เดียวครับ พ่อแจ้วเลยพี่น้องหมู่เดียวมาเลาะเบิ่งเห็ดเฟียงพี่น้องบานทิมหลายบานนี่ ไปกินได้บ่ พูดนะ บานจุกปูกี้กี้อยู่ครับ เห็ดเฟียงพ่อใหญ่ศักดิ์ โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง บานเนาะนี่เอาไปกินได้บ่เนี่ย ปลาก็ เกือบครึ่งกระตาอยู่ครับ ถ้าหน้าบ่มาสิได้หลายอยู่ครับ หน้ามาเก็บก่อนแต่ปานนั้นก็ได้แกงน้อยอยู่ครับอิ่ม 2-3 คนอยู่ด้วยครับเห็ดปลา เห็ดเฟี้ยงไปแกงใส่เห็ดตะไคร้โอ้ยพี่น้องไปพ้อหมู่กันบ่ได้หมู่นี่มาซอยชีวิตบ่หนากระตาปานนี้เลยครับ แม่นเบิดครับนี่ ดอกใหญ่ๆเห็ดเฟี้ยง หมู่เดียวได้ 6-7 ดอกครับ เห็ดเฟี้ยงไปนำครับ เพื่อได้แกงใส่กัน ก็ได้แกงอยู่พี่น้องเห็นว่าก็ได้ มันหนากระตาตัวนี้ <laughs> โอ้ มานี่พี่น้องมานี่ครับ หมุนเข้ามาหาหน่อไม้เพิ่นมาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดนาแลครับ ออกเป็นหมู่เลยครับเห็ดนี่ ถ้าหมู่ใหญ่ๆได้เป็นกระตาหมดแล้วครับ นะครับ ดอกนี้ สองต้น ครับ แม่น แม่นครับใบตองเพิ่งๆนี่ แม่นครับ แม่น ออกเป็นหมู่แบบนี้นะครับ ถ้าฝ่าหมู่ใหญ่ๆนี่ได้เป็นกระตาครับพี่น้อง นี่หมู่ไม่ใหญ่ปานใด ใส่อย่างออกไปแล้วบ้านนี่ คนนึงก็หมุนเข้ามาหาหน่อไม้ ครับ โอ้หลายดอกครับตรงนี้ เห็นนาแลหมู่นึง พอแล้วครับพี่น้อง เมื่อยแล้วหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับ แอบอีกตัว อันนี้เห็ดนาแลครับเพิ่งเก็บมา เฮ้ยยุงมันหลายครับผมกัดผม หน่อไม้ครับ ในถุงผ้า หน่อไม้ก็จะได้ต้มนึงเห็ดก็สิประมาณนี้ครับหลายน้ำเห็ดเฟี้ยงได้พี่น้อง เก็บของเข้าบ้านครับพี่น้องบัดนี้ได้ของกินเหรอ หน่อไม้ก็สิได้จักต้มนึงนะครับ เริ่มหายากแล้ว เริ่มได้แล้วพี่น้องครับหน่อไม้ก็ได้ ครับพี่น้องผลงาน ไอ้นอโจด กับเห็ดครับโอ้หอมกินปกตูหิวเข่าแล้วพี่น้องหิวแกงเห็ดแล้วครับ อันบอซิล่าไปซ้ำนี้ครับพี่น้องค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดอยู่หน้าเนาะครับเนาะ กะพอได้แกงครับหน้าได้ไปหลายครับหน้าได้หลายผมว่าสิแปะเตรียมตาผมไปละหน้า หลายครับหน้ามากก่อนหน้าเลยได้หลายกว่า กะค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ เข้าบ้านครับพี่น้อง โจด เห็ด เห็ดอะไร เฮ้ย